เล่นหัว ไม่ได้เล่นอีว่าจะเล่นก้อยได้ดิ
อุ้ยบางชันนะหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ว่าพี่มันมาไว้ไหน
ได้อยู่ครับ ทุลักทุเลเล็กน้อยครับ สองต่อศูนย์ครับหัวแปรครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สรีระจับไว้ก่อน
อุ้ยครับ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับเป็นตะกร้อคู่ที่สองนะครับฝั่งหันหลังมาชิดภูพานยินคู่กับชาตรีนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าอุ้ยบางชันนะครับ เป็นตะกร้อหัวแปรนะครับ ชิดนะครับ ข้ามได้คนเดียวนะครับหัวแปรฝั่งนู้นเป็นเจ้าอุ้ยบางชันนะครับ
เอ้าหลงฮะ
มา มา
ก็เรียกว่าหลงลูกเสิร์ฟครับ
มา
เป็นคู่ในรายการคู่ที่สองแต่ว่าไลฟ์สดของเพจ
แกล้งหยอดละโมงหลังรถหลาเลย
คู่แรกนี่ประมาณสะพานแรงนะครับแต่โยก
แกล้งหยอดละโมงหลังเลยพอท่านดอกหัวหลังหัวหลัง
เสิร์ฟครับ
นี่
ก็คู่นี้ครับใช่ครับ โอ้ยชันหลงลูกเสิร์ฟครับ แบบไม่ได้รับเลย
สองสองนะครับแต้มเท่า
ดี
เอาละครับลูกเสิร์ฟของชาตรีนะครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ พี่พี่พี่พันหนึ่งพันหนึ่ง โอ้เสิร์ฟมาเดียวสาม
ดี หน่อยเดียว เอาล่ะเปิดง่ามยกง่าม
สองสาม เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดมงเข้าไปเรียบร้อย อาจารย์ครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆไว้นะครับ ทุกคู่ในรายการสนามรามอินทราคืนนี้นะครับรับชมผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆทุกคู่นะครับ มีทั้งหมดเก้าคู่นะครับ เอาเสิร์ฟไป อุ้ยเปิดเข้าป่าเข้าดงเรียบร้อยลูกเสิร์ฟชาตรีทำงานแล้วครับ ชาตรี ชาตรี
ไป เปิดดียกดีผ้าดี มือเดือดพูดแล้วยี่ได้เตะมือแรกนี่ได้เตะ เออนี่เตะต่อมันเนี่ยฮะ น้องยางคิดน้ำก็น้องเอ้ย เขาเช่าเตะสักพักนึงพุ่นละ
ทักทายนะครับคุณประภาสนะครับทักทายป๋าหารด้วยครับจารวัฒากันหานะครับทักทายป๋าลิงลมดอนเมืองนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ สี่สองอ่ะเซอร์ไปเอาเจ้าอุ้ยเปิดหนึ่ง มองมาโอ้ยนะครับยังเล่นได้อยู่นะครับเจ้าชิดไปเปิดเสีย สองสี่นะครับเจ้าอุ้ยบางชันแต้มตามเอาเปิดหัวเอาชาตรียกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดมองไปข้างหลังเอาเอาเจ้าอุ้ยถอยเด้อกองเชียร์กองเชียร์เจ้าแชมป์เจ้าแชมป์ถอยเอาหนึ่ง สองอยู่ที่เจ้าชิดว่าไงมองเข้าไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วเจ้าอุ้ยเจ้าอุ้ยมองมาชิดเปิดหัวได้ ชาตรียกขึ้นไป เอามองไปเจ้าอุ้ยเปิดเข้าป่าเข้าดงเรียบร้อย ทักทายบอบอกอย่าหลอกถามทักทายกระจิตสมศิลป์ด้วยนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับ กับวันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับวันนี้นะครับอยู่กองเชียร์เริ่มมาเยอะแล้วนะครับจากโคราชนะครับ สี่สองนะครับเอาเสือไปอุ้ยเปิดได้อยู่เอาเปิดเข้าป่าแล้วครับเรียบร้อยเปิดออกท้ายสนามแล้วครับ
อ่าถ้าเปิดไว้เปิดได้วงกลมวงกลมนี่ได้มุมดีขนาด
ทักทายคุณไพบูลย์ลุนกันด้วยนะครับทักทายสอนรามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับเอาเสิร์ฟไปเอาจะอุ้ยเปิดเดิงแล้วเรียบร้อยเปิดออกท้ายสนามแล้วครับโอ้โหนะครับ เจ้าชาตรีนะครับเสิร์ฟไปหาเจ้าอุ้ยเปิดเข้าป่าเข้าดงไปสองลูกเลยนะครับ คู่เอกใครครับทักทายคุณ สหภาพนะครับคู่เอกนะครับเป็นหนึ่งบางชันนะครับ ยืนคู่กับซูเปอร์แม็กโคล่านะครับหนึ่งยืนคู่กับซูเปอร์แม็กนะครับเจอกับทีมงานเจ้าเตยซัมติงนะครับเจ้าเตยนะครับน้องบอสแล้วก็เจ้าไอนะครับเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ คู่เอกนะครับค่ำคืนนี้นะครับ
สะกดคำว่าสะกดคำว่า
หกสองนะครับเอาชาตรีเสือไปอีกแล้วเจ้าอุ้ยเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอามงหยอดโอ้ยอุ้ยหยอดฝั่งตัวเองแล้วครับเรียบร้อย ไปแล้วครับไปแล้วครับเจ็ดสองเปลี่ยนฝั่งนะครับ พี่อ้วน จะถามทำไมวันพุธวันพุธทำงาน เมื่อคืนเลิกที่สี่มาผมอ่ะไม่ได้ทำงานไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดก่อนนะทำงาน เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าอุ้ยมองไปข้างหลังโอ้ยเรียบร้อย ทักทายเพื่อนศักดิ์บุญล้อมด้วยนะครับสวัสดีครับ สองเจ็ดเอาเสิร์ฟไป ชิดเปิดหัว ชาตรียกขึ้นมาเอาเจ้าชิดมองมาใส่เน็ตโอ้ยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามรอบ ไม่ลงให้ลงแค่นั้นพอ
เอาชิดเปิดหัว ชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมองมาเจ้าอุ้ยเปิดได้ยกขึ้นไปเอาอุ้ยมองเข้าไปโอ้ยเรียบร้อยไล่มาอีกหนึ่งแต้ม เป็นสี่ต่อเจ็ดห่างกันอยู่สามแต้มนะครับ
ไปไปไปตีขาขวา
เอาแปรมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามองไว้ ทักทายผู้ชายขายน้ำด้วยนะครับสวัสดีครับ เปิด เอายกขึ้นมา เอามง เอาครับไล่มาแล้วครับเป็นหกต่อเจ็ด เปลี่ยนฝั่งนะครับมาอยู่ฝั่งนี้เจ้าอุ้ยบางชันได้มาสี่แต้มนะครับ หกเจ็ดแล้วครับอุ้ยเสือไป ชิดเปิดหัว ชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมองมาโอ้ยโบ่งมาหา ชาตรีเกี่ยวได้ เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดโอ้ยยกล้น เอาแล้วครับเจ้าอุ้ยมงยอดเรียบร้อยแต้มเท่าแล้วครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดต่อเจ็ดแต้มเท่า ลูกออกนะครับชิดภูพานยังตามไปรับนะครับเช็คเส้นไม่ละเอียดนะครับต้องรับไว้ก่อนนะครับเจ้าชิดภูพาน แต้มเท่ากันอยู่ที่เจ็ดเจ็ด
หนึ่งหมื่นบาทเป็นของไทย
เอาชิด ทักทายวินัยศิริบนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับ วันนี้คู่เอกนะครับ หนึ่งบางชันนะครับข้ามหัวแปรกับน้องไอนะครับน้องไอค่ายซัมติงนะครับของเจ้าเตย เจ็ดเจ็ดแต้มเท่า ทักทายนะครับฤทธิ์รามสองนะครับหรือว่าฤทธิ์ศรีสะเกษนะครับ เจ็ดเจ็ดแต้มเท่า เอามวงยอดเอายังอยู่ชาตรียกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดมงมาเรียบร้อยไหมเจ้าโอ้เจ้าอุ้ยเกี่ยวหลังเท้ายกขึ้นไปเจ้าอุ้ยว่าไงมงเข้าไปเรียบร้อย ทักทายธีรวัฒน์เศรษฐวิสัยด้วยนะครับทักทายเจ้าลุ่งพนานะครับพ่อค้าขายแก๊สนะครับเตะก็เป็นนิดหน่อยนะครับ
ใจร้อนนะครับแต่ว่าหนึ่งบางชันเป็นนักตะกร้อที่ใจเย็นหนึ่งบางชันเป็นนักตะกร้อที่เล่นแต้มตามได้เก่งนะแต่ว่าอุ้ยบางชันนี่ เล่นแต้ม แต้มตามไม่เก่ง นะครับ
เจ็ดต่อเจ็ดนะครับแต้มเท่า เอาอุ้ยเสือไปเจ้าชิดเปิดหัว ชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดบ้องเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห นะครับทักทายโมไนด้วยนะครับหายหน้าหายตาจากรามอินทราไปร่วมสองเดือนครับเจ้าโมไนนะครับ พี่แว่นให้อภัยนะครับมาเยี่ยมเยียนสนามได้นะครับเจ้าโมไนนะครับ เอาอุ้ยเปิดยกขึ้นไปยกล้นยกล้นหนึ่ง
เกมนี้ เลี้ยงลูกของอุ้ยบางชันนี่ถือว่า
ทักทายจะลุงบอกมันๆครับพ่อพ่อนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
มวยของเหลี่ยมนี้ก็ยังเป็นหนึ่งบางชันนะครับ
เจ็ดเจ็ดแต้มเท่า เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดมองมาเรียบร้อย ทาง เอฟ ซี จากเมียนมานะครับ โอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ กำลังวอร์มอยู่ข้างสนามก็เป็นสวนสยามนะครับ กับโคราชนะครับ เออกับพี่เสือแว่นนะครับ เจ็ดเจ็ดแต้มเท่าเอาอุ้ยเสือไปชาตรีเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นมาอยู่ที่คิดบวกมาโอ้ยจะอุ้ยเกี่ยวเสียอีกโอ้นะครับ เจ็ดเจ็ดแต้มเท่าเอาเสิร์ฟมาเอาอุ้ยเปิดได้ยกยกขึ้นไปยกห่างเจ้าอุ้ยโบงเข้าไปเจ้าชิด
เกมพื้น นะ ฝั่งโน้นได้พื้นตัวชงนะครับฝั่งนี้ ได้ความคล่องแคล่วของตะกร้อเดี่ยวนะครับ ก็ เพื่อนๆดูในจอ หลังถ้ามีจังหวะตาลายขออภัยเด้อเปิดเล็กน้อยแต่ว่ายกได้ไหม
เอาอุ้ย ทักทายป๋าหมิงด้วยนะครับเสือสมิงทองโกดนะครับทักทายเจ้าตักทีเพนะครับ โอ้มันนักกีฬามีเหลี่ยมเดี่ยวไหมครับเจ้าโอ๋หมู่บ้านนักกีฬาไม่มีเหลี่ยมเดี่ยวนะครับ แต่ก็ออกนะครับทักทายตั้มกาหน้าด้วยนะครับ โอ้หมู่บ้านนักกีฬาไม่มีเหลี่ยมนะครับไม่เห็นเจ้าโอมาสนามนะครับวันนี้ไม่เห็นนะครับ เจ็ดต่อเจ็ดแต้มเท่า เอาอุ้ยเสิร์ฟไป เอาละครับชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมงมาเรียบร้อยโอ้โหมงทุลักทุเลนะครับเจ้าชิด ภูพานะครับ
แต้มมาจากการเสิร์ฟลงทั้งเจ็ดทั้งห้าแต้มเลยนะฮะ พอเสิร์ฟแข้งก็ เสิร์ฟไม่ลง ฝั่งโน้นก็เสิร์ฟไม่กินอุ้ยแล้วนะครับ
เจ็ดเจ็ด เอาละครับลูกเสิร์ฟชาตรีไปทางไหนเสิร์ฟมาแล้วเอาเปิดหนึ่งเอาละครับยกขึ้นมาวิ่ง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 เอามงไปชิดเปิดเอาแล้วชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมงเข้ามาอุ้ยเกี่ยวได้เอายกเข้าไปยกเข้าไปมงเข้าไปเปิดหัวเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าชิดปักเขาให้เรียบร้อย โอ้ยนะครับ ทักทายสมคิดบุญมากด้วยนะครับ พี่อ้วนพ่อค้าพระเตะคู่ไหน พี่อ้วนพี่อ้วนพ่อค้าพระโอ้ย คนไหนล่ะครับชื่อพี่อ้วนพ่อค้าพระ ชื่อเฟซบุ๊กเขาล่ะครับ แปดเจ็ด เอาเซิร์ฟมาเอาอุ้ยเปิดได้อยู่เอาละครับยกขึ้นไป เอาโมงยอดยอดอุ้ยนะครับ ทักทายอภิสิทธิ์หานชนะด้วยนะครับทักทายเสือใหญ่ใจนักสู้ด้วยนะครับ
แต่ว่าปัญหาคือดอนจะไม่ข้าม การแก้เกมของ น้องเคนที่นะครับหนุ่มบางชันหัวเบอร์หนึ่งครับ
ทักทายป๋าเติมศักดิ์รบพระคุณด้วยนะครับทักทายสอบุษบาขนส่งทักทายยงนาโพจากบุ บุรีรัมย์นะครับ เจ็ดแปด เอาอุ้ยเสือไป ชิดเปิดหัว ชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมงมาโอ้ยเจ้าอุ้ยเปิดเสียอีกโอ้ยนะครับ ทักทายป๋าโชคชัยพวาสิริด้วยนะครับ แปดต่อเจ็ด เอาเสิร์ฟมาเอาไล่ไปยังอยู่ เอามวงไปเปิดหนึ่งเจ้าชิดว่าไงเจ้าชิดล้นมาเอาหนึ่ง สองเอาแล้วแปรมาก่อน โอ้ยคุกคิกคุกคิกอยู่หน้าตาข่ายนะครับ สวนสยามเตะต่อหรือเปล่าสวนสยามวอร์มอยู่นะครับสวนสยามวอร์มอยู่ข้างสนามนะครับ เตะคู่ต่อไปนะครับ ทักทายชัยชนะทีมวงด้วยนะครับรอติดตามทางการไลฟ์สดนะครับสมศักดิ์บุญลีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเสือไปเอาเปิด ชิดยกขึ้นมาเจ้าชิดเจ้าชิดห่างแล้วบวงมาก่อนอุ้ยเปิดหัวเอายกขึ้นไป เอามวงไปเรียบร้อยเอาละครับแต้มเท่ากันนะครับที่แปดต่อแปด แปดต่อแปดนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาเจ้าชิดมงหยอดโอ้ยเกี่ยวหลังเท้าจองเจ้าอุ้ยได้เจ้าอุ้ยมงไปหยอดเหมือนกันเอายังอยู่อยู่ที่เจ้าชิดเอามงโอ้ยหยอดฝั่งตัวเองนะครับเจ้าชิดปูพัน
ไหมต่อต่อผมกับป๋าไหม เออ
เอาละครับตอนนี้ฝั่งของ เจ้าอุ้ยบางชันหนีแซงไปแล้วนะครับ
อุ้ยซ้อมดีทีไร มันแพ้ดูคู่โตโต้ฮะชนะซ้อมชนะใจ แพ้น้องคาฟูกูจังหวัดตะกร้อ แต่ละวันไม่เท่ากันนะพี่สิ โรนัลโดไม่ได้เก่ง เหมือนบาโลฮาครับ จำว่าไม่เท่าไหร่หรอก
เก้าแปดนะครับ เอาเปิด ชาตรียกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมง ยโสธรชัดเจนนะครับทักทายน้อง น้อง พีพีนะครับทักทายคมสันอาจจะโดนครับเจ้าเบิร์ดนะครับ เอาเสือมาอุ้ยเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปวิ่ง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 เอามวงไปชาตรีโอ้ยบ่งไปหาชาตรีเรียบร้อย
ไอ้แก้วแรกไอ้เบิร์ดเอาไปวางไว้ใส่
เก้าแปดนะครับ เอาอุ้ยเสือไปเอาทัดเน็ตลงเรียบร้อยเอาแล้วครับอุ้ยบางชันหนีไปเป็นสิบต่อแปดแล้วครับ โอ้โหนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับเจ้าชิดภูพานกับชาตรีนำไปก่อนเจ็ดต่อสามด้วยนะครับ นำไปก่อนเจ็ดต่อสามนะครับตอนนี้เจ้าอุ้ยบางชันไล่แซงเป็นสิบต่อแปดนะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาล้นมา มงไปเกี่ยวได้มงมาเอาเกี่ยวสองเอาวิ่ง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 เอามงไปไม่ข้ามโอ้ยเจ้าอุ้ยก็รีบนะครับ มันคุกคีคุกคีนะครับเจ้าอุ้ยก็ต้องรีบข้ามไปก่อนนะครับ ทักทายพี่บานชนะสี่คุณน้ำเที่ยงด้วยนะครับสวัสดีครับ แปดต่อสิบ เอาเสิร์ฟมาเอาอุ้ยโอ้ยเจ้าอุ้ยนะครับ ลูกมันไม่ออกนะครับ ยกไม้ยกมือค้างนะครับลูกมันไม่ออก เก้าต่อสิบ เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเปิดหนึ่งยังอยู่เอายกขึ้นไปวิ่งวิ่งวิ่งมงเข้าไปโอ้ยมงเข้าช่องกลางเรียบร้อย สิบเก้า เอาชิดเปิด เอายกขึ้นไป เอามองมาโอ้ยจะอุ้ยเกี่ยวได้ เอาแล้วครับอุ้ยบางชันหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อเก้าแล้วครับ ทักทายหนุ่มเมืองดอกบัวคนวาลินด้วยนะครับสิบเอ็ดเก้า เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป มองมาโอ้เจ้าอุ้ยเปิดได้อีกเอายกขึ้นไปยกห่างหน่อยเจ้าอุ้ยมองไปก่อนเอาชิดโอ้ ขึ้นแท่นเลยนะครับเจ้าอุ้ยบางชันนะครับ จากที่แต้มตามมาตลอดนะครับพอไล่แซงแล้วก็แซงยาวนะครับ ทักทายลิซันแบ็กด้วยนะครับทักทายป๋าสงัดนามมุนตรีนะครับทักทาย มาวินสุกี้ด้วยนะครับมาวินเสวิคารนะครับ สิบสองเก้าเกมไม่เกม เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าชิดมองมาเอาอุ้ยเปิด ทักทายแปะยิ้มด้วยนะครับทักทายเจ้าติงลี่นะครับเวลาบุตรนะครับ เก้าสิบสอง เอาเสิร์ฟมาเอาอุ้ยเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นไปสูงสูงมงไปเรียบร้อย
ถือว่าเจ้าตัวจะซ้อมเพื่อที่ไปเจอกับน้องกระฟิวให้ได้ใน
สิบสองเก้าเกมไม่เกม เอา ยังไม่เกมนะครับยังล็อกได้อยู่ ทักทายแจ็คชุมแพด้วยนะครับ ทักทายเจ้าเจมส์สายไหมด้วยนะครับ เก้าสิบสอง เอาอุ้ยเปิด เอายกขึ้นไป เอามวงไปเปิดได้เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าชิดมง ชิดมงไม่ถูกตะกร้อนะครับ
ถือว่าอุ้ยโชคดีนะ บางชันคู่เอกมีไหมสดสดจะจ่ายสดหรือจะรับสดครับ
สิบสองเก้าเกมไม่เกม เอาเปิด ยังอยู่อยู่ที่เจ้าชิดโบงมายังไม่เกมนะครับยังล็อกได้อยู่
นี่เหรอ สามพัน
เปิดตัวนี้ราคาอยู่ด้วยนะครับ
เก้าสิบสองนะครับเอาอุ้ยเปิดได้เอายกขึ้นไปยกล้นยกล้น ทักทายคุณอภิวัฒน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
คะแนนเต็มสิบเลยเพราะว่า ขอไม่แตกลูกเสิร์ฟนี่อุ้ยบางชันลากไป
พี่หน่อยจะคู่ต่อไปเหรอ สามสามสามสอง ใครข้าม
หกหก
สิบสองเก้า เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาชิดมงมาโอ้ยจะอุ้ยเกี่ยวได้ เอายกขึ้นไปเอายกล้น จบเกมนะครับเจ้าอุ้ยบางชันนะครับไล่แซงเบียดเอาชนะไปสิบสามต่อเก้านะครับ อ่าถ้าใครนะครับเจ้าบูธสายสามด้วยนะครับ เราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูคู่สวนสยามนะครับ เจอกับ ทางพี่เสือแว่นนะครับสวนสยามก็มีบังขวัญนนะครับสไปแล้วก็พี่เตี้ยสวนสยาม ส่วนฝั่ง ของพี่เสือแว่นก็มีปันหน่อยนะครับ แล้วก็พี่เสือแว่นนะครับ แล้วก็เจ้าโอ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ